นะครับรวมไปถึงหลายๆเรื่องนะครับคุณผู้ชมที่วันนี้มาให้ได้ติดตามกันเรื่องของยาเสพติดโอ้โหต้องบอกว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ค่อยได้นำเสนอแต่ก็มีการจับกุมอยู่เรื่อยๆ
อืม ใช่ค่ะ
แต่เป็นล็อตที่ไม่ใหญ่นะครับแต่วันนี้เนี่ยที่เราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเนี่ยเป็นการจับยาเสพติดรายใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับและก็ที่สำคัญก็คือมีทูตด้วยนะครับมีท่านทูต
ใช่ค่ะ
ที่มาร่วมในการแถลงในการจับกุมวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นท่านทูตจากนิวซีแลนด์ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีสนธิสัญญาหรือว่ามีเรื่องของข้อตกลงร่วมกันในการที่จะจัดการเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะยาเสพติดขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ
อืม ใช่ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็เห็นทูตนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับมาพร้อมกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับมาร่วมกันแถลงข่าวการทลายแก๊งค้ายาเสพติดหลังจากที่สกัดจับยาบ้าอย่างที่บอกว่าล็อตใหญ่มากจริงๆครับคุณผู้ชมสองล้านเม็ด
โอ้โฮ
แล้วก็ไอซ์อีกเกือบสามร้อยกิโลกรัมพร้อมกับคีตามีนนะครับก็จับได้ที่คาด่านแม่พริกจังหวัดลำปางขยายผลตามรวบเครือข่ายได้อีกสามรายนะครับแล้วก็ซุกไอซ์เพิ่มอีกปริมาณมหาศาลเหมือนกันสี่ร้อยกิโลกรัมนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ก็ถือว่าทั้งขบวนการเลยได้เกือบยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับโดยพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.พร้อมด้วยนายโจนาธานคิงส์เอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยนะครับทั้งหมดได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายสมพงษ์พุทธวงศ์อายุ สี่สิบหก ปีและก็นายบัณฑิตไวยกาอายุ สามสิบสี่ ปีที่ถูกจับกุมพร้อมด้วยยาไอซ์น้ำหนัก สี่ร้อย กิโลกรัมนะครับมีอาวุธปืนและก็กระสุนปืนโดยเป็นการขยายผลมาจากการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดที่ด่านตรวจยาเสพติดอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางซึ่งก็ได้เข้าจับกุมนายบุญเลิศรามจุนนะครับอายุ สี่สิบห้า ปีนายธนพลรามจุนอายุ ห้าสิบแปด ปีและก็นางสาวกาญจนาเพิ่มรุ่งเรืองจับได้ตอนนั้นเนี่ยพร้อมของกลางยาบ้า สอง ล้านเม็ดนะครับและก็ไอซ์น้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมและก็คีตามีนน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมอันนี้จับได้เมื่อวันที่สองมีนาที่ผ่านมาครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นตามภาพคือเยอะจริงๆนะคะแล้วก็ท่านทูตเองเนี่ยก็มาตรวจสอบมาแถลงข่าวด้วยตัวเองก็คงต้องบอกว่ามันเป็นการร่วมมือกันนะคะกับนานาประเทศที่มีการทำข้อตกลงกันไว้
อืม ครับ อืม
ซึ่งทางปปส.ภาคห้าค่ะ ก็มีการสืบทราบขยายผลนะคะว่าแก๊งนี้ที่เป็นแก๊งค้ายารายใหญ่เนี่ยมีนายสุริยาพรหมินทร์เป็นหัวหน้า แล้วก็มีนายสมพงษ์นายบัณฑิตเป็นผู้สั่งการลำดับรองลงมา ไปดูแลเรื่องของการขนลำเลียง เจ้าหน้าที่จึงขออนุมัติหมายศาลจากจังหวัดลำปางเพื่อออกหมายจับนี่คือกระบวนการในการสืบทราบผลก่อนอืม
จุดตั้งต้นมันมาจากตรงที่คุณชมพู่บอกไปนี่นะครับแล้วคราวนี้ก็มีการสนธิกำลังกันครับระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกองกำลังผาเมืองและก็ทางปปสเนี่ยร่วมกันเข้าไปจับกลุ่มตัวนายสมพงษ์และก็พาตัวไปตรวจค้นที่บ้านเลขที่
ค่ะ
สี่ร้อย สี่สิบแปด หมู่ที่ หก ตำบลทานทอง ก็ไปพบอาวุธปืนนะครับ เป็นปืนลูกซองยาว หนึ่ง กระบอก ปืนพกสั้น สาม กระบอก และก็เครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่ง รถยนต์กระบะ หนึ่ง คัน รถยนต์อเนกประสงค์ หนึ่ง คัน และก็บ้านพักอีก หนึ่ง หลัง ขณะเดียวกันครับ ก็มีเจ้าหน้าที่อีกชุดเนี่ยเข้าไปจับกุมตัวนายบัณฑิต ก็เลยนำตัวไปตรวจค้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หมู่ หก ตำบลทานทอง อำเภอพาน ก็ไปพบรถยนต์กระบะ หนึ่ง คัน รถเก๋ง หนึ่ง คัน บ้านพัก หนึ่ง หลัง นอกจากนี้ก็ยังไปพบยาไอซ์อีกจำนวนมากนะครับนี่ฮะ แปด กระสอบเลยทีเดียวนะครับ และก็ในกล่องพลาสติกอีก เจ็ด กล่อง รวมแล้วเอาน้ำหนักมารวมกันแล้วเนี่ยนะฮะ ได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลกรัม ยาบ้าอีก สองพันหกร้อย เม็ด นอกจากนี้ทางปปส.ภาค ห้า ก็ได้ประสานทางปปส.กรุงเทพมหานคร ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจับกุมตัวนายสุริยาได้ที่เขตจตุจักรกรุงเทพ จึงได้มีการอายัดทรัพย์สินของทั้ง สาม คนและก็เครือญาติเป็นที่ดิน สิบสอง รายการครับ รถบรรทุก รถเกี่ยวข้าว รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เฟอร์นิเจอร์ และก็ทรัพย์สินอีกหลายรายการ รวมมูลค่าแล้วทั้งหมด โอ้โหฮะ ยี่สิบหกล้านสองแสนกว่าบาทนะครับ เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เรียกได้ว่าจับกุมขบวนการค้ายาครั้งนี้ได้ครบทั้งแก๊งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องของการเป็นหูเป็นตาของประชาชนนี่ก็คือส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะหากว่าเราไม่ช่วยกันสอดส่องดูแลเนี่ยบางทีมันอาจจะเล็ดรอดสายตาของเจ้าหน้าที่ได้
ลูกหลานของเรานี่แหละที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ
อืม ใช่ค่ะ